สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูออนในสัปดาห์ที่สองนะคะ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง พืชน่ารู้ เรื่องที่จะเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ หนึ่ง การเจริญเติบโต สอง ส่วนต่างๆ สาม ประโยชน์ สี่ การดูแล และการขยายพันธุ์พืชค่ะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์วันที่ แปด พฤศจิกายน เรื่องที่หนึ่ง การเติบโตและความต้องการของพืช พืชที่ต้องการน้ำ แสงแดด อากาศ ปุ๋ย แล้วก็ดินในการเจริญเติบโตนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพการเจริญเติบโตจากเมล็ดนะคะ ความต้องการของพืช ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถเจริญเติบโตได้ ฉันต้องการน้ำให้ความชุ่มชื่น ต้องการปุ๋ยเป็นอาหาร ต้องการแสงแดดช่วยบำรุงและสร้างอาหารให้ฉันนะคะ แล้วก็ต้องการปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ฉันเจริญเติบโต ใบงานของวันนี้เป็นใบงานสร้างสรรค์ใบงานที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดภาพด้านล่างปาติดเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เริ่มจากเมล็ดต้นกล้าแล้วก็ต้นเต็มวัย ใบงานที่สองนะคะ ให้เด็กๆเติมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นำหน้าด้วย ที แอล แล้วก็ เอฟ แอล นะคะ ใบงานที่สามก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเครื่องหมายมากมากกว่าน้อยกว่านะคะ สำหรับวันนี้ใบงานก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ